สวัสดีนักเรียนทั้งหกทับสิบและหกที่หกทับสิบเจ็ดต่อไปก็จะเป็น วิชาพื้นฐาน ทบทวนวิชาคณิตศาสตร์ พื้นฐานเรื่องลำดับอนุกรมพร้อมด้วยข้อสอบโอเน็ตครั้งที่สิบเจ็ดเนาะนี่ใช้ เอกสารชุดนี้ ก็จะจบแล้วเหลืออันสุดท้ายที่คราวที่แล้วสอนไปนะเหลืออยู่ข้อยังไม่ได้เฉลย แล้วก็วันนี้ก็เฉลยแล้วจะให้การบ้านเพิ่มเนาะ อ่ะ ให้เปิดดูหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายจากคราวที่แล้วหน้าห้าสิบเก้าเนาะ ก็ ทำให้ดูไปแล้วสองข้อข้อ ข้อสี่สิบสาม สี่สิบสี่ข้อสี่สิบห้าให้ไปทำเป็นการบ้านนั่นเอง เอ่อสำหรับข้อที่ให้ทำเป็นการบ้าน นะ ก็ต่อเฉลยต่อเนาะ เอส เอ็น สามพัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง สองลบแปด สิบหก ห้าสิบแล้ว n ลบหนึ่ง d ก็เหลือสี่สิบเก้า d นั่นก็แก้สมการหาค่า d มาอันนี้ก็ต้องเป็น เอ่อเหลือลบหนึ่ง สิบหกบวกสี่สิบเก้า d ยี่สิบห้าคูณอยู่กับฝั่งนี้เป็นหารก็หารสาม สองพันสาม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยยี่สิบห้าออกมานะก็ลบสิบหก บวกสี่สิบเก้า d ลอกออกมาเท่ากับตัวนี้ เอ่อลบสิบหกบวก สี่สิบเก้า d สาม สอง เจ็ด ห้าหารได้ยี่สิบห้า อันนี้ก็ใช้ ตัดทอนกันเนาะก็ได้ ตรงนี้ก็ได้เอาสาม สาม สอง เจ็ด ห้าส่วน ยี่สิบห้าเอาแม่ห้าตัดทอน ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้าได้ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ร้อยสามสิบเอ็ดลบสิบหกบวกข้ามเป็นบวกสิบหก สี่สิบเก้า d นะเท่ากับร้อยสามสิบบวกสิบหกก็ตรงนี้ก็เป็น เท่าไหร่อ่ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใช่ไหม หกหนึ่งเป็นเจ็ด เอ่อ ร้อยสี่สิบเจ็ดเพราะนั้น d เท่ากับร้อยสี่สิบเจ็ด หารด้วยอะไรหารด้วย สี่สิบเก้า เป็นคำตอบนะ d เท่ากับ ร้อยสี่สิบเจ็ดหารได้สี่สิบเก้า เอ่อร้อยสี่สิบเจ็ดหารด้วยสี่สิบเก้า แม่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดตกลง ก็ได้ผลต่างร่วม d เท่ากับสามเป็นคำตอบ เอ เอ็น เอส เท่ากับสาม เอ เอ็น เอส เป็นคำตอบนั่นเอง อ่าใส่ถูกไปอันนี้ก็ใส่ไปสิบคะแนน นะ หน้าละสิบคะแนนเดี๋ยวไว้จะเรียกเก็บ คะแนนทีหลังเนาะอันเนี้ย สิบคะแนน ต่อไปเป็นการทบทวนนะ ทบทวนก็ โจทย์เนาะ ขึ้นหัวข้อนี่ก็เอากระดาษขึ้นมาจดโจทย์นะสองสามข้อ ทบทวนรู้สึกจะคราวที่แล้วใช้ไปสี่ครั้งแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นทบทวน ทบทวน ครั้งที่ ห้า ทบทวนครั้งที่ห้า อ่า ก็โจทย์ อ่าทุกคนก็จดโจทย์นะ เดี๋ยวครูจดโจทย์ให้ ก็จดโจทย์ไปก็ทำไปข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งกำหนดลำดับเลขาคณิต กำหนด นะ ลำดับ เลขาคณิต จำกัด นะ หนึ่งบวกสี่บวกสิบหกบวกหกสิบสี่บวก จุดจุดจุดบวกหนึ่งหกสามแปดสี่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ จงหาผลบวกอนุกรมนี้ จงหาผลบวก อนุกรมนี้ วิธีทำเดี๋ยวคุณแน่แล้วเนี่ยไปทำต่อนะ แต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยไปทำต่อแล้วกัน เออจาก หนึ่งบวกสี่บวกสิบหกบวกหกสิบสี่บวกจุดจุดจุด บวกหนึ่งหก สามแปดสี่ เออเราก็มาดูสิเป็นยังไงบ้าง นะ หาบวกอนุกรมนี้เรารู้พจน์พจน์แรกคือ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งใช่ไหม อัตราส่วนร่วม R สี่หารหนึ่งเท่ากับสี่ สิบหกหารได้สี่ก็ได้เท่ากับสี่เพราะอัตราส่วนร่วม R เท่ากับสี่ พจน์แรกคือหนึ่งนะ เอ หนึ่ง คือหนึ่ง R เท่านี้ พจน์สุดท้ายตัวนี้พจน์สุดท้าย เอ เอ็น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่พจน์ท้าย เรามีสูตร เอส เอ็น หาผลบวก n พจน์ของเลขา กรณีลบพจน์แรกรู้พจน์ท้าย รู้พจน์แรกพจน์ท้ายใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ a n คูณด้วย r ส่วนหนึ่งลบ r จำได้ไหมนะ s n เท่า a หนึ่งลบ a n คูณ r ส่วนหนึ่งลบ r ที่สูตรมันจะมีอยู่สองสูตรนะ มีสองสูตร อ่ะ เดี๋ยวทบทวนสูตรให้ ตรงพวกเรขาคณิตเนี่ย สูตรที่เราจะต้องได้ เลขาเนาะ พวกอนุกรมเลขา a n เท่ากับ a หนึ่ง r n ลบหนึ่ง สูตรหนึ่งแล้ว หาพจน์ทั่วไปใช่ไหม ต่อไป s n s n ก็คือ a หนึ่งเล็บหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r สูตรหนึ่ง r ไม่เป็นหนึ่งนี่ผลรวม n พจน์แรกสูตรสูตรที่หนึ่ง มีอีกสูตรหนึ่งใช่ไหม s n อีกสูตรหนึ่งสูตรที่สอง a หนึ่งลบเข้าไปนี่ก็เป็น a n คูณกับ r ส่วนหนึ่งลบ r เมื่อ r ไม่เป็นหนึ่งเหมือนกัน สูตรนี้เป็นสูตรหมายเลขสอง เนี่ยสองสูตรเนี่ยที่ต้องใช้ a n เท่า a หนึ่ง r n ลบหนึ่ง s n เท่ากับ a หนึ่งคูณหนึ่งลบ r n ส่วนหนึ่งลบ r r ไม่เป็นหนึ่ง s n เท่ากับ a หนึ่งเอา a หนึ่งเข้าไปลบ a n คูณ r ส่วนหนึ่งลบ r นี่ต้องจำได้นะสูตร ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ทำไปผ่านไม่ได้ทำข้อสอบก็ไม่ได้ อ่าก็แทนจะแทนไปแทนไปก็ออกแล้วก็ได้คำตอบแล้วนะ s n เราจะหาใช่ไหมผลบวกอนุกรมนี้คือ s n a หนึ่งก็คือหนึ่งลบ a n พจน์สุดท้าย หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คูณอัตราส่วนร่วม r r เท่ากับสี่ก็สี่คูณเข้าไป ส่วน หนึ่งลบสี่ อ่านี่ไปทำต่อ ทำต่อไม่ทำไปดูสักนิดนึง ถ้าทำดูนิ่งก็ได้แม่ หนึ่งลบ สี่คูณออกมา เท่าไหร่อ่ะ สี่สี่สิบหกทดหนึ่งสี่แปดสี่สามสอง สามสามทดสามสี่สามสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ทดหนึ่งสี่หกยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้าทดสอง สี่สี่เป็นหกส่วน หนึ่งลบสี่ก็ติดลบสาม ข้างบนติดลบใช่ไหม หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบหกลบสั้นเนี่ยก็ต้องติดลบหกห้าห้า สามสามหก บวกกันหนึ่งนี้ก็ต้องถูกหักไปใช่ไหม เหลือห้า หารด้วยลบสาม ลบหารลบได้บวกเสมอเอาสามไปหารสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสองหกสามแผ่นห้าสามหนึ่งสามสี่ห้าและเศษสองสามแปดยี่สิบสี่ เลขสี่หนึ่งสามสี่สิบสอง ห้าสิบห้า คำตอบคือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้าเป็นคำตอบผลบวก เพราะฉะนั้นผลบวกอนุกรม เพราะนั้นผลบวก อนุกรมนี้ เท่ากับเท่านี้อ่ะอันนี้ง่ายๆเนาะไม่ยากเลย ง่ายมาก แทนสูตรตรงๆก็ถูกต้องนะทำได้เลย เอาขีดเส้น อันนี้ทำให้ดูเลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง นี่ก็ทำจดลงในกระดาษนะไว้จะนัดส่งทีหลังอย่าลืมนะการบ้านส่งหมดอะอย่าตุนเอาไว้ตุนไว้เดี๋ยวทำไม่ไหว อ้าวพระจะนัดส่งทยอยส่งข้อสอง ข้อสอง อืมข้อสองเอาเปลี่ยนหน้าดีกว่ามั้ง อืมข้อหนึ่ง อ่ะข้อสองข้อนี้ก็ได้ หน้าเดียวกันก็ได้ ข้อสอง กำหนดอนุกรมเลขาคณิต จดนะ อนุกรม เลขาคณิต มีพจน์ที่หนึ่ง มี เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง และอัตราส่วนร่วม R เท่ากับลบสองส่วนสาม ถ้าพจน์ที่หก ถ้าพจน์ที่หก เอ หก เท่ากับลบ สามสิบสองส่วน สองร้อยสี่สิบสาม แล้ว จงหา สองข้อ สองจุดหนึ่ง ผลรวมหกโค้ด เอส หก เท่ากับเท่าไหร่ สองจุดสอง เอส แปด ผลรวมแปดพจน์ อ้าวไปโจทย์นะ วิธีทำ อ้าว พจน์ที่หก เอส หก พจน์ที่หกอ้าว อืม ข้อนี้ทำไง ดูพจน์สุดท้ายใช่ไหม ก็ต้องใช้สูตรอะไรดี เอส หก พจน์ที่หกหาผลรวมหกพจน์รวมพจน์ที่ท้ายพจน์ที่หก ไปใช้สูตรนี้ดิ S N A หนึ่งลบ A N คูณ R ส่วนหนึ่งลบ R ได้เนาะ อ้าว ข้อ สองจุดหนึ่ง จาก พจน์แรกคือหนึ่ง อัตราส่วนร่วม R เท่ากับลบสองส่วนสาม พจน์ที่หกเท่ากับลบสามสิบสองส่วนสองร้อยสี่สิบสามขีด ให้สูตร S N เท่ากับ A หนึ่งลบ A N คูณด้วย R ส่วนหนึ่งลบ R R ไม่เป็นหนึ่ง S หก N คือหก A หนึ่งก็คือหนึ่งลบ A N พจน์สุดท้ายพจน์ที่หกใช่ไหม A หกคูณ R R คือลบสองส่วนสาม ส่วนหนึ่งลบด้วยลบสองส่วนสาม S หกเท่ากับ A หกเท่าไหร่ A หกก็คือ วงเล็บลบสามสิบสอง ส่วนสองร้อยสี่สิบสาม คูณด้วยลบสองส่วนสาม ส่วน หนึ่งลบลบลบด้วยลบใช้ลบลบเป็นบวกก็เป็นหนึ่งบวกสองส่วนสาม เนี่ยต้องไปทำต่อไปทำต่อ แทนค่าออกมาทำต่อตัดทอนอะไรต่ออะไรทำออกมานะ ทำมาให้ได้คำตอบ S หก หาคิดตัวเลขเข้าไปเข้าไปอะไรเอง สองตอนแรก ต่อไปหา S แปด นี่ไปทำหา S S แปด อ้าวขอแบ่งที่ตรงนี้ S แปดคำนวณไป A หนึ่งรู้ R รู้ N คือแปดเอาใช้สูตร S N เท่ากับ A หนึ่งเล็บหนึ่งลบ R กำลัง N ส่วน หนึ่งลบ R ได้ไหม R ไม่เท่ากับหนึ่ง ทำต่อเองเนาะ A หนึ่งก็คือหนึ่ง R คือ ลบด้วยลบสองส่วนสาม r คือลบสองส่วนสามยกกำลัง n s แปดใช่ไหม s แปดผลรวมแปดยกกำลังแปด ส่วนหนึ่งลบ r r คือ ลบด้วยลบสองส่วนสาม ใช่ไหม อ่าไม่ประพจน์เท่ากับ หนึ่งคูณไม่มีความหมายก็เอาหนึ่งคูณก็ได้เหมือนเดิมก็ได้เป็นหนึ่งลบ ลบด้วยลบสองส่วนลบสองสามก็ยกกำลังแปดออกมาค่ะกำลังคู่เป็นบวก สองกำลังแปดส่วนสามกำลังแปดสองกำลังแปดส่วนสามกำลังแปด สองกำลังสิบ สองเก้าห้าร้อยสิบสองสองกำลังแปดสองร้อยห้าหกไหม ใช่ไหม สองกำลังแปด ได้สองร้อยห้าสิบหกเนาะ สองกำลังแปดวิธีคิดคิดนี้ก็ได้ ถ้า ถ้าใครกลัว คิดไม่ออก เรารู้ว่าสองกำลังแปดเกิดจากสองกำลังห้าคูณสองกำลังสาม สองกำลังห้าคือสามสิบสองใช่ไหม สองกำลังสามคือแปด แปดสามยี่สิบสี่สอง เอ๊ะได้สามสองนะแปดสองสิบหกทดหนึ่งแปดสาม ยี่สิบสี่เป็นสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย สองกำลังแปดก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบหก ส่วนสามกำลังแปดสามคูณแปดครั้ง ได้เท่าไหร่สามกำลังแปด เอ้า สามยกกำลังแปดก็คือ สามกำลังสองคูณสามกำลังสองคูณสามกำลังสองคูณ สามกำลังสองสองบวกสองเป็นสี่สี่สองหกอ่าให้เป็นเก้า เก้าคูณเก้าคูณเก้าคูณเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดก็คือเกิดจากแปดสิบเอ็ดคูณได้แปดสิบเอ็ด นะสองกำลัง สามกำลังแปด แปดแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดแปดแปดหกสิบสี่ หนึ่งหก ห้า ห้าหก หกห้าหกหนึ่งเองเพราะฉะนั้น ตัวล่างก็ได้ หกห้าหกหนึ่งใช่ไหม ส่วนหนึ่งลบด้วยลบสองส่วนสามลบลบเป็นอะไรบวกหนึ่งบวกด้วยสองส่วนสาม นะ ก็สามคูณหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็นห้าเป็นห้าส่วนสามข้างล่างเป็นห้าส่วนสาม หนึ่งลบสองร้อยห้าสิบหกส่วนหกห้าหกหนึ่ง ส่วน เท่าไหร่สามหนึ่งสามบวกสองเป็นห้าบวกส่วนห้าส่วนสาม นี่กลับเศษเป็นส่วนก็คูณด้วยสามส่วนห้าใช่ไหม ก็เท่ากับเศษสามส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งลบ สองร้อยห้าหกส่วนหกห้าหกหนึ่ง เรียนก็หาครนตรงนี้ทำทำออกมาแล้วก็เอาสามส่วนห้าคูณเข้าไป อันนี้ให้ไปทำต่อเองเนาะ ข้อสองเนี่ยอธิบายไปเท่านี้แล้วให้ไปทำต่อเอง ข้อสองไปทำต่อเอง อ้าว หัวเว้นที่ไว้หน่อยไว้เฉลย ต่อไปข้อที่สาม ข้อสามเนาะ อ้าว จดโจทย์ข้อสาม กำหนดอนุกรมเรขาคณิต คนจดนะ กำหนด อนุกรม เรขาคณิต มีพจน์ที่หนึ่ง เท่ากับสาม และ พจน์ที่ n พจน์ที่ n ก็คือ an พจน์ที่ n เท่ากับเก้าสิบหก ถ้าผลบวก n พจน์แรกถ้า ผลบวก ถ้าผลบวก n พจน์แรก คือ S n เองใช่ไหมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จงหา ข้อ สามจุดหนึ่ง อัตราส่วน ร่วม R ข้อที่สอง สามจุดสอง ผลบวกของสิบพจน์แรก อืม ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปทำครูอธิบายบางส่วนแล้วให้เรียนไปทำต่อแล้วกัน นะนี่สุดที่ละ วิธีทำ จากโจทย์ นะ อืม เราทำไงดี รู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ เอ็น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับสาม เอ เอ็น เท่ากับเก้าสิบหก นะ เอส เอ็น เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเราใช้สูตรที่ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ เอ็น คูณด้วย R ใช่ไหม ส่วนหนึ่งลบ R ใช้สูตรนี้ เอส เอ็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแทนเข้าไป เอ หนึ่ง คือสามแทนเข้าไปลบ เอ เอ็น คือเก้าสิบหก เก้าสิบหก R ส่วนหนึ่งลบ R อ่านี่ดูมันเป็นสมการแล้ว ตัวแปรที่เราไม่รู้คือตัว R เนี่ยหาค่า R มาให้ได้ พอได้ค่า R แล้วก็หาอย่างอื่นต่อไปอีกหน่อย เอส เอ็น นะ หาอัตราส่วนร่วม R อ้าว คูณไฟมาตรงนี้ นะ เท่ากับร้อยแปดสิบเก้าวงเล็บหนึ่งลบ R คูณยกมาคูณทั้งทั้งวงเล็บเลยยกคูณ แล้วก็สามลบเก้าสิบหก R ร้อยสิบเก้าคูณหนึ่งได้เป็นร้อยแปดสิบเก้าลบ ร้อยแปดสิบเก้า R ใช่ไหมเท่ากับ สามลบเก้าสิบหก R เราต้องพยายามหาให้ได้ ลบเก้าสิบหก R ลบร้อยแปดสิบเก้า R ข้ามฝั่งเป็นบวกย้ายข้ามฝั่ง เลขร้อยแปดสิบเก้า ฝั่งเดิมไม่เปลี่ยนเครื่องหมายตอนนี้ก็บวก R ก็ลบด้วย R ลบสาม ร้อยแปดสิบเก้าลบเก้าสิบหกเท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบหก นะทดก็ได้ หนึ่งแปดเก้าเก้าสิบหกลบ นะเก้าลบหกเหลือสาม แปดลบเก้าเออสิบแปดลบเก้าพอเก้าหนึ่งเป็นเก้าใช่ไหมเก้าสิบสาม ได้เท่ากับ เก้าสิบสามอ่าฝั่งนี้ร้อยแปดสิบหก พัน R เดียวเท่ากับร้อยแปดสิบหกหารด้วยเก้าสิบสาม เห็นชัดๆเลยเอาสองนะสองครั้งสองสามหกสองเก้าสิบแปด R เท่ากับสอง อัตราส่วนร่วม R เท่ากับสองแล้ว อ้าวตกลงตอบเพราะฉะนั้น R เท่ากับสอง ตอบ อ่าถูกไปหนึ่งอันแล้ว ถูกไปหนึ่งอันแล้ว ที่ต่อไป หาผลบวกสิบพจน์แรก ผลบวกสิบพจน์แรก S สิบ เนาะ R รู้ S N ผลบวกสิบพจน์แรกอ้าว สิบพจน์แรกนะบวกสิบพจน์แรก นี่ข้อแรกแล้ว ข้อ สามจุดหนึ่ง ต่อไป สามจุดสอง ข้อย่อยใช้สูตร เอ หนึ่ง รู้ เอ หนึ่ง คือ เอ หนึ่ง คือสาม อัตราส่วนร่วม R เท่ากับ สอง N N คือสิบ ผลบวกสิบพจน์แรกต้องหา S สิบนะผลบวกสิบพจน์แรก นี่คือด้านนี้ อ่าใช้สูตร S N เท่ากับ A หนึ่ง คูณหนึ่งลบ R กำลัง N ส่วน หนึ่งลบ R ได้ไหม R ไม่เท่ากับหนึ่ง S N S สิบ A หนึ่ง ได้เป็นสาม หนึ่งลบ R R คือสอง กำลังสิบ ส่วน หนึ่งลบด้วยสอง อ่าตรงนี้ หนึ่งลบสองได้ติดลบใช่ไหม ลบไปหานี่ก็ได้เป็นลบสามวงเล็บ ลบสองกำลังสิบ คูณกันนะนี่คูณ ลบสามคูณ ลบสองกำลังสิบสิบสองกำลังสิบได้หนึ่งพันยี่สิบสี่ใช่ไหม เมื่อทำต่อลบสามคูณได้ลบหนึ่งพันยี่สิบสี่ คำตอบออกมาผลรวมสิบพจน์แรก เท่ากับเท่าไหร่ ผู้ทำให้ดูมันก็ ก็ไม่ได้คิดเลย ทำต่อนิดเดียวเสร็จแล้ว ถ้าวันนี้ก็แค่นี้ทำการบ้านแค่สามข้อเนาะ น้อยไปไหมการบ้าน แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แค่นี้ ต่อไปจะเน้นไปทางนัดนัดส่งการบ้านเก่า นัดส่งการบ้านเก่าที่ให้ไปให้ไปให้ไป อ่าวันนี้ก็ไม่ยากทำต่ออีกหน่อยเนี่ยไปทำต่ออีกหน่อยก็ได้แล้ว เสียงฟ้าร้องตอนนี้พอดีฝนตกพอดี ฟ้าหัวเราะยคาชะตารือ